การแก้อสมการที่มีสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรเป็นเศษส่วนทำยังไง มาดูกันตัวนี้มีสัมประสิทธิ์เป็นเศษส่วนใช่ไหมก็คือ1ส่วน6อันนี้1ส่วน4อันนี้1ส่วน2นี่ส่วน20ใช่ไหม หาคอรนอก่อนนะครับคอรนอคือ6 4 2 20เดี๋ยวหาคอรนอก่อน เอาอะไรเอา2หารก็ได้2หาร3 2หาร2เป็น1 2 1เป็น2 2เป็น10นะฮะ2หารอีกที2 1เป็น2 2 1 2 5อันนี้ทะลุมาเป็น3นะฮะ ดังนั้นคอรนอในข้อนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ2 2เป็น4นะแล้วก็คูณ3ก็เป็น12 12 5เป็น60ครับ ดังนั้นในแต่ละตัวเอา60คูณตลอดทุกตัวนะครับเช่น1ส่วน6นะเวลาคูณ60นะก็ตัดเหลืออะไรครับเหลือ10นะเอา10คูณกับวงเล็บนี้นะ10 2x ลบ4นะครับแล้วก็เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ1ส่วน4นะครับ1ส่วน4คูณ60เราก็ตัดนะฮะ4 1เป็น4นะครับก็จะเหลือ20 4 5 20ก็ประมาณ15ก็จะได้15คูณกับ x ลบ2ไปนะครับโอเคจากนั้นเราเห็นว่าอันนี้1กับ2นะ1กับ2นี่เวลาเราคูณ60ไปนะครับก็ตัดกันเหลืออะไรเหลือ30ก็ลบด้วย30นะครับ ต่อมา3ส่วน20นะฮะเมื่อคูณกับ60นะฮะก็61 21 20อะไร23ก็ได้9นะฮะ ก็จะได้เป็นอะไรครับบวกกับ 9x ไปนะฮะจาก3ส่วน20กลายเป็นเลข9แล้วนะ จากนั้นนะครับเราก็มาดูครับว่าเราจะต้องกระจายสัมประสิทธิ์เข้าไปนะครับก็เลยกลายเป็น 20x ลบกับ40นะฮะมากกว่าให้เอา15ไปคูณนะครับเป็น 15x ลบกับ2คูณ15ก็เป็น30ลบ30แล้วก็บวก 9x ด้านซ้ายก็มี 20x ดูตัวแปรก่อนนะฮะมี 20x มี15แล้วก็มีอะไรครับมี9นะครับ สองอันนี้บวกกันได้24ใช่ไหมย้ายข้างไปลบก็เป็นลบ 4x ฝั่งนี้ได้ลบอะไรครับ6ลบ60นะฮะย้ายลบ40มาบวกนะฮะ ก็จะกลายเป็นอะไรครับลบ20เวลาการหารนะฮะตัวนี้ ลบ4เนี่ยอยู่หน้าสัมประสิทธิ์ใครนะฮะเวลาย้ายไปข้างไปหารเนี่ยอสมการต้องเปลี่ยนจากมากเป็นน้อย ก็ลบ4ไปหารนะครับ นั้น x จึงน้อยกว่าใครครับจึงน้อยกว่า20หาร4ก็กลายเป็น5น้อยกว่าเท่ากับ5น้อยกว่า5ไปทางไหนไปทางด้านซ้ายมีเท่ากับด้วยใช่ไหม งั้นเขาให้หาจำนวนเต็มที่มากที่สุด มากที่สุดก็คือเลขอะไรครับงั้นตอบมากที่สุดคือเลข5จบประมาณนี้